มันตีผู้หญิงอะมันตีน้องเอ๊ะมันแน่ใครเนี่ยใครมันตีใครเมื่อกี้เนี่ยคนไหนเนี่ยมันตีไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เสื้อดำเนี่ย ตีผู้หญิงไง ไม่รู้ตัวเลยกลัวตำรวจเลยเอาไปเลยเอาไป
ลวนลามในทำไงจับ
จับจับลุงจับจับก้นอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าหากเข้าใจความหมายของคำว่า เทพีสันติภาพ ได้อย่างถูกต้อง ไม่ใช่เทพีเสรีภาพ เพราะสิ่งที่เกิดจากความเข้าใจผิดในความหมายของเทพีสันติภาพ ก็นำพามาสู่การผิดศีลข้อกาเม ทั้งฝ่ายผู้โชว์อวดเรือนร่างด้วย แต่งตัวแต่งกายล่อตะเข้ตะโขง เหมือนกับดังว่าเป็นผู้กำลังวางสินค้าโชว์อยู่ คนที่เขาไม่รู้ เขามาเขาก็จับสินค้าเข้ามาดูสิ การโชว์อวัยวะทั้งหลายของการยั่วราคะยั่วยั่วกาเมทั้งหลาย นั่นคือผิดศีลข้อกาเม เพราะคำว่าเสรีภาพนั่นแหละเป็นเหตุ ที่เข้าใจผิดกัน ดังนั้นการแต่งกายออกสู่ที่สาธารณะ ให้มันมิดชิด อย่าไปวางโชว์ขาย เพราะเขาเข้าใจผิดได้ง่าย เพราะตัวเองอยากโชว์ใช่ไหม ในตู้กระจกนะเขามักจะโชว์กันอย่างนั้น ถ้าโชว์ออกมาแบบนี้นะก็มักจะมีคนเข้าใจผิดกันนั่นแหละ ดังนั้นก็ทัศนคติเรื่องการแต่งกาย โชว์อวัยวะทั้งหลาย เลิกเสียเด้อ ผิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจารา ถ้าใครบอกว่าไม่ผิดแล้วก็พิจารณาดูดีๆว่าผิดไหม การไม่รักนวลสงวนตัวนะคือการลบหลู่ความเป็นมารดาของตน ความเป็นเพศแม่ของตน ผู้เคยมีธรรมประจำใจ